เอาละ <laughs> สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ อยู่กับเกวงครับ แล้วก็ เราจะมา คือไม่ได้ฟาร์มวันนี้ เราจะมารีวิวรถกัน ใช่ รีวิวรถ คือ รถที่ว่ามันคือคันไหนวะ คัน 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 คันนี้ นี่ ไอ หน้าแห่ นี่นะครับ ไม่รู้มันชื่ออะไรเหมือนกัน เดี๋ยว แปะให้ว่ามันคือรถรุ่นอะไรนะครับเทอร์โบเอ้ยเฟอร์รารี่รุ่นอะไรนะ ก็ รถที่สวยนะ เอาจริงนะ รีวิวแค่คันเดียวพอเดี๋ยว คลิปหน้าอาจจะเป็นคลิปต่อๆไป อาจจะรีวิวเจ้า เอ่อ ไอตัว convertible เนี่ย Mercedes-Benz เนี่ย หรือไม่แน่ถ้าอีกนิดสักนิดสักหน่อยก็จะ ขึ้นไป รีวิวเจ้า Roadster เลยนะ หรือไม่ก็ตัว เอ่อ เอเลยนะ Aventador convertible เหมือนกัน ก็จะเป็นตัว Roadster แหละนะ ก็คันนี้เนี่ยเป็น รุ่นอะไรผมไม่ทราบ แต่ที่เรารู้คือคันนี้ มีสี่ที่นั่ง ว้าว มีสี่ที่นั่งด้วย แต่เป็นรถประตูเดียวนะ มีสี่ที่นั่งประตูเดียว อืม ทรงสวยครับ ทรงสวย ทรงสวยแต่รู้สึกถ้าสมมุติว่า มันมีมันมีแบบ เรียกว่าอะไรวะ อ่า มีเป็นประตู เว้ย อุ้ยถ้ามีแบบเป็นหลังคาผ้าแบบเปิดขึ้นมาปุ๊บปิดตรงเนี้ยโอ้ยโคตรสวยอะ ยี่จะโคตรสวยเลยนะเว้ยอันเนี้ย โอ้ยเสียงเอาเรื่องจัดเลย โอ้ย โอ้เสียงเอาเรื่องจัดเลย ไหนลองแต่งดูซิคันนี้ คันนี้เที่ยว อืมคันนี้นี่ราคาอยู่ที่สองแสนห้าหมื่นนะ ความเร็วนะครับอยู่ที่สามร้อยสิบแปดกิโลเมตร acceleration เอ่อ อัตราเร่งอยู่ที่ยี่สิบหกเนาะ เบรกอยู่ที่สี่สิบเอ็ดไอเบรกดี เบรกดี แต่ handling ค่อนข้างกากยี่สิบห้า เรามาลองปรับที่ low กันดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองแต่งให้หมดเลยนะ คันนี้ครับเครื่องแต่งอยู่ที่แปดหมื่นเนาะ อันนี้ก็หกหมื่นห้า supercharge เบรกอยู่ที่ห้าหมื่นห้า เออเอายาง track ไปเลย track ไปเลย let's go ดูดีกว่า มีเว็บให้ด้วยนะ นี่ เป็นเว็บจะได้จากไอ ซีซั่นเหมือนกัน ไหนดูซิ เป็นยังไง นี่อันนี้ อันนี้ อันนี้ อันที่สิบเอ็ด อือหือ โอ้ อีกนิดเดียวก็จะได้ underglow ของ ไอ้ Mercedes-Benz นี่ โอ้ แป๊บเดียวเอง อุ้ย เมื่อกี้ขอโทษด้วย เมื่อกี้มีเหมือนกระแทก อ่ะ ก็ สวยนะ ดูดิ fitment คือเข้าเป๊ะเลย เป๊ะเลยอ่ะ โอ้โห ลองขับดิ เฮ้ย ขับง่ายนะขับง่าย เร็วดีเร็วดี อาจจะเป็นเพราะว่าเปลี่ยนยางใหม่นะ เป็นยางยางแข่งและยาง race นะ เพราะว่าตอนแรกใช้ยาง street ยางธรรมดาทั่วไป อืมขับดีขับดีโอ้ ขับง่ายดีนะโอ้โห ดูท่านี่เหมาะกับมือใหม่เหมือนกันนะคันนี้ คือเหมาะกับมือใหม่ทุกคันแหละที่คุณรีวิวมาเนี่ยเหมาะทุกคันแหละนะที่คนใช้ว่าจะใช้ยังไงนะจ๊ะ อุ้ยเร่ง เร็วนะเร็วนะ เบรกดีมากเลย เออ รถมันสวยนะเสียงมันก็ดีดีอ่ะเดี๋ยวให้ฟังเสียงก่อนปื๊ดปึ๊บอ่ะจะปิดไมค์ก่อนนะเดี๋ยวจะฟังเสียงว่ามันเป็นยังไงไป โอ้โห เสียงแม่งโคตรกระหึ่ม น่าเสียดายครับ ไม่มี backfire เหมือนคันอื่นๆนะ ถ้าเป็นแบบพวกเอ่อ อย่างพวกพวกรุ่นรุ่นเนี้ยส่วนมากบางรุ่นจะมี backfire ก็คือแบบ โบ๊ะโบ๊ะเสียงแบบมีไฟอยู่หลังท่อตรงตรงคอท่อแล้วก็โบ๊ะโบ๊ะอย่างเงี้ยอ่ะอย่างคันนี้ก็ได้ เนี่ย เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยคือ backfire น่าเสียดายที่เจ้าเอ่อ เฟอร์รารี่คันนี้ไม่มีนะครับ ก็เสียใจด้วยที่ คุณไม่ได้ backfire นั้นมานะครับ แต่ก็เท่นะรถคันนี้สวยดีมาก สวยสวยสวย แต่รู้สึกพลึกกับไฟท้ายซะหน่อย รู้สึกไฟท้ายจะแปลกๆ ปรับเวลากันเจ็ด อ่ะ จะเห็นชัดๆเนี่ย ไฟท้ายดูพลึกไปหน่อย แต่แต่ไฟหน้าสวยนะ เอาจริง นี่ขนาด ไม่ไม่ไม่ถูกลิขสิทธิ์นะ ยังสวยเลยอะเฮ้ย เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอเค คลิปก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับ รีวิวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าจะรีวิวเจ้า Mercedes-Benz Luxury แปด Convertible ด้วยกันนะ ก็ ถ้าอีกสักนิดหน่อยก็อาจจะไปรีวิวเจ้า Lamborghini Aventador ตัวที่เป็นเอ่อ Roadster แล้วก็ LaFerrari Roadster ด้วยเหมือนกันนะครับ ก็คลิปนี้รีวิวเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่รับชมรับฟังกันมา ขอบคุณมาก แล้วเจอกันใหม่ part หน้า บ๊ายบาย.